สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางอมร สร้อยเสนา เกิดเมื่อวันที่ ห้า เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง บรรจุเป็นข้าราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่โรงเรียนบ้านโพนทอง ตำบลสามขา กิ่งอำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศสาม โรงเรียนบ้านโพนทอง ตำบลท่าหาดยาว อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด รวมอายุราชการ สามสิบเก้า ปี ห้า เดือนค่ะ แนวคิดในการทำงานให้สำเร็จในอาชีพครู อาชีพครูเป็นอาชีพหนึ่งที่ทำงานเพื่อสังคม จุดมุ่งหมายคือการได้อบรมสั่งสอนผู้เรียนให้เกิดทักษะ และอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดี อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข หลักการนำพาไปสู่ความสำเร็จของอาชีพครู ต้องมีใจรักอาชีพการสอน พัฒนาตนเองเสมอ มีความรับผิดชอบ ใช้เทคนิคการสอนต่างๆ มีความคิดสร้างสรรค์ มีหลักธรรมประจำใจ มีความขยันซื่อสัตย์อดทน และที่สำคัญคือความสำเร็จของลูกศิษย์นั่นเอง คำแนะนำที่อยากฝากให้ลูกๆหลานๆ ได้ก้าวไปสู่อาชีพครู อาชีพครูอาจเป็นครูด้วยหัวใจและวิญญาณหรือไม่ก็ได้ แต่ครูมืออาชีพคือครูที่เป็นครูด้วยหัวใจและวิญญาณ และไม่จำเป็นจะต้องจบการศึกษาระดับสูงมากมายนะ เพราะแต่ถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ แนวคิด และรักลูกศิษย์ทุกคนให้เสมือนลูก พร้อมสละแรงกาย แรงใจ ทรัพย์สิน ให้แก่ศิษย์ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ศิษย์พัฒนาตนเองในด้านการศึกษาและการประกอบอาชีพ การดำรงอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขค่ะ